กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะช่วงสุดท้ายของรายการของเราสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะคะดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงสารสกัดจากธรรมชาติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภูคาวเพอร์ซิตินนะคะที่จะทำให้คุณต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บนะคะหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทโปรสองกล่องเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทสนใจสั่งซื้อได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นะคะ มากันที่ข่าวเศร้านะคุณผู้ชมนะคะพี่ติ๊กชิโร่ไม่ได้เป็นอะไรนะคะแต่ว่ามันเป็นกรณีของพี่ติ๊กชิโร่เป็นนักร้องดังยุค เก้าสิบ เมื่อก่อนดังมากนะคุณผู้ชมนะคะหลายเพลงก็ยังเป็นเพลงระดับตำนานหลายเพลงก็ยังโด่งดังหลายเพลงก็ยังได้รับความนิยมจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ติ๊กชิโร่กราบขอขมาหลังขับรถตู้ชนสาวดับนะคุณผู้ชมค่ะกรณีพี่ติ๊กชิโร่นะคะอายุ หกสิบสาม ปีนักร้องชื่อดังวัยเก่าขับรถตู้ประสบอุบัติเหตุชนรถจักรยานยนต์ประสบอุบัติเหตุนะคะแถวสุขาภิบาล ห้า เขตสายไหมนะคะหลังเกิดเหตุไม่นานนะคะก็มี Facebook นะคะโพสต์คลิปพร้อมข้อความระบุว่าติ๊กชิโร่เวลา สี่นาฬิกาคือตีสี่นะคะคุณผู้ชมขานะคะติ๊กชิโร่ขับรถขับรถยนต์นะคะชนรถจักรยานยนต์นะคะ คนตกเนี่ยเขาบอกคนขี่ตกสะพานสูง สิบ เมตรเสียชีวิตส่วนอีกรายบาดเจ็บนะคะเจ้าตัวก้มกราบนะคะรอยเลือดคนตายพร้อมรอมอบตัวเหตุการณ์ขึ้นบริเวณสุขาภิบาลห้าช่วงสะพานข้ามถนนเทพารักษ์นะคะทั้งนี้ผู้เสียผู้สื่อข่าวรายงานอีกว่าเบื้องต้นพี่ติ๊กชิโร่เนี่ยก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากยอมรับว่าเป็นคนขับรถเองและก็ดูจะดูแลรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ นี่คุณผู้ชมค่ะจริงๆเรามีคลิปไม่ใช่เหรอรัน อ๋อเหรอเออนะคะเนี่ยคุณผู้ชมนะคะ มากันต่อเลยนะคะวันนี้เมื่อเช้านะคะเมื่อเช้านี้เขาลุ้นเปิดเซฟกันนะคะเซฟมูลค่ากว่าแสนบาทนะคะเป็นเซฟมูลค่ากว่าแสนบาทนะคะ แล้วเขาก็อ้างว่ามีนาฬิกานะคะริชาร์ดมิลนะคะแล้วก็หลากหลายยี่ห้อเนี่ยอยู่ในเซฟใบนี้นะคะแล้วเขาก็แอบอ้างว่าในนาฬิกาในนี้เนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยนะคะมีกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านนั่นแหละเนาะนะคะสิบแล้วโอ้เยอะแยะมากมายอ่ะบรรยากาศการเปิดเซฟซึ่งเป็นเซฟของยายตั๊กกับตาเบียนะคะ เป็นเซฟของยายตั๊กกับตาเบียนะคุณผู้ชมนะคะบรรยากาศในการเปิดเนี่ยเราจะเจออะไรบ้างสำหรับสองผัวเมียคู่นี้แล้วเราไปชมคลิปดังกล่าวกันเลยดีกว่าค่ะ กำลังเปิดนะคะคุณผู้ชมขาให้ช่างมาเจาะเลยนะคุณผู้ชมนะคะ โบเบค่ะ ไม่เจอเหี้ยอะไรเลยค่ะ <laughs> ไม่เจออะไรเลยค่ะ ไม่เจออะไรทั้งสิ้นค่ะไม่เจออะไรใดๆทั้งสิ้นค่ะ ไม่เจอเลยรวบไปหมดแล้วมันก็คงจะไม่เก็บไว้ละลันเนาะ นำไปเล่นแร่แปรธาตุหรือเอาไปซ่อนไปหมดแล้วแหละแล้วก็บอกว่าจำจำรหัสไม่ได้ เธอเชื่อหรือว่าจำรหัสไม่ได้ ตาเบียเนี่ยนะ จำรหัสไม่ได้ ฉันไม่เชื่อหรอกว่าจำรหัสไม่ได้อ่ะ เออฉันไม่เชื่อหรอกว่าจำรหัสไม่ได้อ่ะ เนี่ยนะคะ สรุปแล้วนะคะมาแต่เซฟนะคะข้างในโบเบนะคะ บอแบโบเบนะคะอืมนะคะโบค่ะนะคะไม่มีอะไรเลยค่ะนะคะเวลาหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค ดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงนะคะด้วยสารสกัดจากเคอร์ซิตินและก็พลูคาวนะคุณผู้ชมนะคะทำให้ร่างกายของเราต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทโปรสองกล่องเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทสั่งซื้อได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก พี่เต๋าพร้อมทีมงานลาไปก่อนพรุ่งนี้มีอะไรอัปเดตเราจะมาอัปเดตกันผ่านทางรายการของเรานะคะสวัสดีค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ